จริงอยากตอบใหม่ทุกคำถามเลยค่ะเพราะว่าตื่นเต้นด้วยแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ทำงานตรงนี้ด้วยค่ะก็เลยแอบตอบวนๆนิดหน่อยแต่คิดว่าพี่เขาอาจจะเก็บเราไว้พิจารณานิดนึงค่ะ
จบมาทางด้าน Marketing แล้วทำไมถึงสนใจงานที่เป็นทางด้านดิจิทัลหรือว่าออนไลน์ค่ะ
ก็คือออนไลน์กับออฟไลน์นะคะมันเชื่อมต่อกันมันไม่สามารถตัดกันขาดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องกิฟเห็นโอกาสอะไรในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
คือโอกาสในการพัฒนาค่ะว่าให้ออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันให้มันเสถียรกันมากกว่านี้ค่ะ
แล้วถ้าได้มีโอกาสเข้ามาทำในตำแหน่งงานO2O campaign เนี้ยค่ะ อยากทำอะไรเป็นเรื่องแรก
ตอนนี้ก็คือทุกคนเนี่ยมีการกลับมาทำงานที่บริษัทเพิ่มมากขึ้นมีการใช้ขนส่งรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะการที่เราไปทำโฆษณาบนสถานีแล้วก็มีการใช้ Data ของสื่อที่เราทำงานร่วมด้วยเนี่ยค่ะยิง ad บนออนไลน์เนี่ยค่ะให้เขาได้รับรู้เกี่ยวกับบริษัทเรามากขึ้นให้เกิดการทดลองใช้งานแอปพลิเคชันหรือว่าให้เกิดการตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ
ที่อยู่มหาวิทยาลัยได้ทำโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสื่อหรือว่าที่เกี่ยวกับในเชิง Marketing บ้างไหมคะ
คือทำ campaign สื่อสารให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่ที่ต้องการจะใช้รถกระบะนะคะเป็นจุดประสงค์ส่วนตัวเป็นหลักมีการใช้สื่อในการสร้างการรับรู้ให้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น
มีคำถามอะไรที่อยากถามเกี่ยวกับงานเพิ่มเติมไหม
องค์กรแบบว่าต้องการคนแบบไหนในการทำงานในตำแหน่งนี้
เราก็ต้องการที่จะตอบโจทย์ลูกค้าแบบไร้รอยต่อนะคะ การที่จะมาช้อปปิ้งไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ของ Lotus's ให้รู้สึกเนี่ยมีความรู้สึกคล้ายคลึงกัน ก็คืออยากหาคนที่ปรับตัวเร็วนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงค่ะ ลูกเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะคะ หลักๆเลยสำหรับน้องที่ยังไม่มีประสบการณ์ เราก็จะวัด attitude เป็นหลักนะคะ ที่สำคัญก็คือทัศนคติและก็ความเป็นไปได้ ที่ถามไปนะคะว่าที่เขาเห็นโอกาสอะไรไหมที่จะพัฒนาให้กับ Lotus's ซึ่งน้องตอบได้ดีนะคะ น้องเสนอเรื่องของการทำสื่อบนรถไฟฟ้าก็เป็นสิ่งใหม่ๆ
โอกาสได้งานของน้องเขาแบบประมาณเท่าไหร่
พี่คิดว่าอยู่ที่ 70-80% นะคะ ที่สำคัญเลยกับการทำงาน Lotus's คือเรื่องตัวเลข ถ้าเขาใส่เรื่องของตัวเลขเข้ามาได้คำตอบที่มีแนวโน้มนะคะ ที่จะพัฒนาบางเรื่องได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ คือมีหลักฐานให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยได้เชื่อมากขึ้นเนี่ยนะคะ จาก 70-80% ก็น่าจะใกล้เคียง 100% ค่ะ
ต้องทำเรซูเม่ยังไงถึงจะมัดใจผู้คัดเลือกได้ครับ
ในเรซูเม่ก็ควรจะส่งให้ผู้ที่เป็น HR เนี่ยได้เห็นว่าเขาได้เคยสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ถ้าเขามีการปรับตัว มีการเปลี่ยนแปลง มีการเสริมทักษะอะไรใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเขาตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะ
มี do and don't ในเรซูเม่ไหมฮะ
ไม่มีนะคะ จริงๆไม่มี สิ่งที่เขาเคยได้ทำสำเร็จอันนี้สำคัญ
สมัครงานที่นี่มีกี่ด่านครับ ยากง่ายแค่ไหน
พอเป็น flat organization แบบนี้ค่ะ
ครับ
การ interview เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องผ่านไปหลายด่าน แต่เรามีขบวนการตอนต้นที่ชัดเจน อาจจะมี test ให้ทำด้วย
ทำงานที่นี่ โอกาสเติบโตจะเป็นอย่างไรครับ
การทำงานที่เนี่ยเราจะทำงานเขาเรียกว่า cross function ข้ามแผนกกันเยอะ จะทำให้เราไม่ได้ประสบการณ์เพียงสายงานที่เราทำ คนที่เนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่า lateral move ค่อนข้างเยอะ ก็ต้องบอกว่าเขาสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่อาจจะไม่ใช่สายงานในอดีตเขาโดยตรงได้ ฉะนั้นการเติบโตก็จะไปได้มากเมื่อเขามีประสบการณ์หลาย ๆ ทางค่ะ
ครับ
เป็น Lotus Go Fresh ที่อยู่ในออฟฟิศของเราอะนะคะ ก็มีทั้งของทานเล่นหรือว่าจะเป็นอาหารมื้อเที่ยงเลยก็ได้
อ๋อนี่จะ
เครื่องดื่ม
กดเครื่องดื่มก็ได้ซื้อไอติมก็ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดไม่อยากทานแบบอาหารด่วนแบบนี้ก็สามารถมี canteen ทาง่นู้นใช่ไหมฮะช่วย
ค่ะ ใช ค่ะ จานละ 20 เนาะ20-30 บาทค่ะ
20 25 30
ค่ะ
คือพอดูราคาแล้วน่าสนใจมากอันนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการด้านหนึ่ง
ใช่
ครับ
ค่ะ
ให้กับพนักงานที่นี่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ Innovation Center นะครับทีม
นะฮะ
R&D ที่คอยช่วยพัฒนาสูตรอาหารขนมสินค้าต่างๆ
ครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมลองชิมและคอมเมนต์นะฮะแค่กลิ่นก็โดนแล้วอะ
หอมมากใช่ไหมฮะ
หมูครีมชีสแบบเข้มข้นมากฮะให้รสหวานและอมเปรี้ยวนะฮะที่ขนมปังเนี่ยเนื้อแน่นแต่ว่านุ่มฮะนี่ทำตัวกลายเป็นแบบ food blogger
Food blogger
ทันทีเลยครับเปลี่ยนโหมดทันที
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เอาไว้ให้เพื่อนพนักงานได้มีโอกาส
<laughs> ครับ
relax
ระหว่างรอบๆตัวเราเนี่ยคือเขานั่งทำงานกันอยู่แล้วก็มี
ค่ะ เราก็สามารถมานั่งนวดได้เลยค่ะ
ฮะ ชายหนุ่มคนหนึ่งก็มานั่งนวดตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
ใช่ครับผม
โดยไม่ต้องเกรงใจว่าเพื่อนๆกำลังทำงานกันเครียดอยู่เราก็นวดไปตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็มีห้องปั๊มนมคุณแม่พื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัวทีเดียวในการนั่งปั๊มนมนะคะ
ห้องนมแม่ อ่า อ๋อ
มีตู้เย็นให้คุณแม่สามารถเก็บนม
เก็บไว้ ครับ
ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องพยาบาลนะคะ ก็จะมีคุณพี่พยาบาลประจำอยู่ตลอดเวลาเผื่อเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับ คุณตั้มทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
ตอนนี้ดูแลในภาพรวมของโปรเจกต์ทั้งหมดนะครับของทาง
ครับ
Lotus ในฝั่ง IT
ฝั่งไอทีต้องการพนักงานใหม่เพิ่มเยอะไหมครับ
เยอะครับ ตอนนี้ต้องการ
มองหาคนประมาณไหนคุณสมบัติแบบไหนฮะ
ก็เป็นคนที่มีเทคโนโลยีอยู่ในหัวใจนะครับ แล้วก็เรื่องของ
โอเค
innovation ตอนนี้เราต้องการคนเข้ามาช่วยเรา
โอเค
develop หลาย ๆ เรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ ๆ
เชี่ยวชาญมีไอทีในดวงใจมีเทคโนโลยีอยู่ในใจมาได้เลยครับ